สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันพาเพื่อนๆมาทำ cookie มันญี่ปุ่นกันค่ะ พันธุ์ส้มโนอิที่ดิฉันปลูกไว้นะคะ วันนี้พอจะเก็บได้แล้วค่ะ ดิฉันเก็บมาใช้3หัวนะคะ ก่อนอื่นล้างมันญี่ปุ่นให้สะอาดนะคะ เอาปลายช้อนขูดเล็กน้อยนะคะ เอามาหั่นเป็นท่อนๆแบบพอดีคำค่ะ แล้วก็ต้ม ในน้ำสะอาดประมาณ10นาทีนะคะ พอมันเปื่อยให้เพื่อนๆนำมาบดนะคะ ให้เพื่อนๆนำมาบด เรามาดูคือส่วนผสมกันค่ะ ก็จะมีข้าวโอ๊ตนะคะ จะมีข้าวโอ๊ตยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ดิฉันใช้ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็มีวานิลา1ช้อนชา มีน้ำมันมะพร้าว1ช้อนชา แล้วก็มีน้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะนะคะ เรา no sugar นะคะ เราจะใส่น้ำผึ้งแทน2ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีผงอบเชย ครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็มีวานิลานะคะ มีวานิลา1ช้อนชาค่ะ หลังจากที่เราบดมันเสร็จแล้วเรามาผสมลงในถ้วย ไข่นะคะ เราตีไข่เอาไว้ แล้วก็เทข้าวโอ๊ตใส่ลงไป เทธัญพืชใส่ลงไป ธัญพืชวันนี้ที่ดิฉันใช้ก็จะมีลูกเกดงาแล้วก็ ถั่วอัลมอนด์นะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆคนได้แบบนี้แล้วก็คือเพื่อนๆนำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ นำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก 15-20 นาทีค่ะ เพื่อให้ลูกเกดดูด ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ให้เข้ากันได้ เพราะว่าลูกเกดจะเป็นอะไรที่อบแห้งมานะคะ ก็คือจะแข็ง เพราะฉะนั้นก่อนทำนะคะ ดิฉันแนะนำก็คือให้เพื่อนๆเอาลูกเกดไปแช่น้ำสุกก็ได้ค่ะ หรือว่าน้ำสะอาดนะคะ น้ำดื่ม แช่ไว้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเอามาทำนะคะ เสร็จแล้วเมื่อครบ 20 นาทีนะคะ วันนี้ดิฉันจะทำโดยใช้ฟอยล์นะคะ ใส่ในตู้อบค่ะ เพื่อนๆก็นำช้อนมาตักเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆพับฟอยล์ให้เป็นกระบะทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตัก cookie ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ตักให้เป็นแล้วก็เอาช้อนตกแต่งให้เป็นกลมๆ เหมือน cookie ทั่วไปนะคะ เพื่อนๆทำจะได้มี cookie ไว้ทานในตอนเช้านะคะ บางทีเวลาเร่งรีบ เราก็ ไม่สามารถที่จะออกไปหาซื้อขนมได้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้หยิบ cookie มาทาน ก่อนที่จะเข้าเตาอบนะคะ ระหว่างที่แช่ตู้เย็นอยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถวอร์มเตาอบไว้ได้นะคะ ใช้ความร้อน 120 นาทีประมาณสัก 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆปรับไฟให้ได้ 170 นาที 170 องศานะคะ ตอนแรกใช้ 120 องศาในเวลา 10 นาทีนะคะ พอวอร์มเสร็จแล้วใช้ 170 องศา ใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีแล้วแต่ว่าเตาอบบ้านเพื่อนๆจะร้อนเร็วหรือช้านะคะ อันนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เข้าเตาอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าเตาอบไว้แบบนี้ประมาณ 25-30 นาทีค่ะ อันนี้ดิฉัน วอร์มเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อบไปดิฉันใช้เตาขนาดเล็กนะคะ แต่ก็ความร้อนดีใช้ได้เลยค่ะ อันนี้มาดูนะคะ เมื่อกี้ดิฉันทำไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ ทำไว้ทานเพราะว่าทำเยอะเตาเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ อบแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เหนียวหนึบ กัดแล้วก็โดนลูกเกดโดนมันนะคะ โดนมันหวานญี่ปุ่นอร่อยทีเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนมันหวานญี่ปุ่นเป็นเมนูอื่นๆก็สามารถทำได้นะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ